ร้านนี้เป็นร้านที่แต็กฝากท้องแบบเกือบทุกวันอะทุกคน เพราะว่าเราต้องประหยัดเงินนึกออกปะ เป็นห้าสิบบาทที่อิ่ม แล้วก็อร่อยด้วย อืม ข้าวมันไก่ ร้านที่ฉันชอบกินมากนะจ๊ะ ฝุ่นข้างนอกเยอะมากเลยอะทุกคน อ้วนข้าวมันไก่รัชดาซอยสามนะทุกคน นี่ อันนี้เป็นเนื้อล้วนเนื้อกับเครื่องในนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทของเฮียอ้วนให้เยอะจริง ถ้าไปกินหน้าร้านนะถูกกว่านี้อีกเธอ ร้านเขามีขิงแบบอั้นไม่อั้นอะแบบจุกๆนะคะ ขิง โอ้โห สะอาดมากเลยอะน้องสาว ใบตองทำความสะอาดให้นะ ไปจ้ะ ทุกคนกินข้าวมันไก่ อืม อร่อยให้เยอะด้วย แต่ขิงนี่ของตัวเอง อืม กินให้หายน้ำมูกไหลไปเลย อืม เขาไม่ให้ขิงกับพริกมาเลยอะ ร้านเขาก็ขิงกับพริกเยอะมาก อืม อื้อหือ อ่ะ กินไก่หมดละ เหลือแต่ข้าวทีเนี้ย ยอดกระสัง อืม อืม